The Secret Hero ภารกิจบนพื้นโลกของคุณเสร็จหรือยัง อี พี สอง หนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมความคิดคนสำเร็จทั่วโลก เพราะฉะนั้นจะไม่มีทฤษฎีนะครับ จะเป็นในเรื่องของความคิดของแต่ละคน ไมเคิล แอคตัน สมิธ จากอังกฤษ หลังเรียนจบ ไมเคิลพบว่าตัวเองว่างงานอย่างแท้จริง เขาตัดสินใจจะทำธุรกิจ แต่กู้เงินจากธนาคารไม่ได้ แม่จึงให้ยืมเงิน หนึ่งพัน ปอนด์ ธุรกิจของเขาเจ๊งไปหลายอย่างจนแทบจะล้มละลาย และแนวคิดล่าสุดของเขาเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ และก็จริงอย่างที่เขาคิด โมชิมอนสเตอร์ ประสบความสำเร็จในประเทศอังกฤษ และกลายเป็นปรากฏการณ์โลกในแวดวงบันเทิงสำหรับเด็ก เลน บิชลีย์ จากออสเตรเลีย แม่ของเลนเสียชีวิตอย่างน่าอนาถาตอนที่เธอเพิ่งเจ็ดขวบ ไม่นานหลังจากนั้นเลนพบว่าแม่ขอเธอมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นทารก เลนต้องจัดการกับความรู้สึกสูญเสียและการถูกทอดทิ้ง ด้วยการตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตนต่อโลก และกลายเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นแชมเปี้ยนระดับโลก เลนไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ ชนะระดับโลกไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ถึงเจ็ดครั้งเลยทีเดียว จนได้รับการบันทึกไว้ ทำให้เธอเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นหญิงที่ใหญ่ที่สุดในโลก จอห์น พอล เดโชเรีย จากสหรัฐอเมริกา จอห์นและน้องชายของเขาใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์สี่ปีครึ่ง เพราะแม่ผู้เจ็บป่วยไม่สามารถทำงานและเลี้ยงดูลูกๆได้ ทั้งคู่จบลงด้วยการเข้าไปอยู่ในแก๊งเด็กข้างถนนในลอสแองเจลิส แน่นอนครูชั้นมัธยมปลายคนหนึ่งทำนายไว้ว่า จอห์นคงไม่มีวันเติบโตเป็นอะไรกับเขาได้ ตอนที่จอห์นอายุสี่สิบกว่า เขากับบุตรชายที่ยังเป็นทารก ต้องใช้ชีวิตอยู่ในรถ หาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขวดขาย ดูเหมือนว่าคำทำนายเหมือนจะเป็นจริง แต่แล้วจอห์นก็มุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อชีวิตตัวเอง หลังถูกไล่ออกจากงานต่อเนื่องกันสามครั้ง จอห์นก็เข้าหุ้นกับพอลมิทเชล ใช้เงินเพียงแค่เจ็ดร้อยเหรียญเพื่อเริ่มต้นบริษัทผลิตภัณฑ์เพื่อเส้นผมด้วยกัน จอห์น พอล มิทเชล ดำเนินกิจการโดยมีรายได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญต่อปี ปีเตอร์ โฟโย จากสหรัฐอเมริกา ปีเตอร์เป็นลูกของผู้อพยพที่ต้องทำงานหนัก เมื่อมาถึงสหรัฐก็ยังเป็นเด็ก เขาฝันถึงอนาคตทางเทคโนโลยีที่เมืองทุกเมืองใช้พลังงานแสงอาทิตย์และโทรศัพท์เคลื่อนที่ พอโตขึ้นเขาก็ฝันถึงการมีธุรกิจขนาดใหญ่และประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นนักบริหารที่เก่งที่สุดในละตินอเมริกา ใครๆก็คงกล่าวว่านี่คือความฝันที่ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ปีเตอร์รู้ซึ้งถึงความฝันของตนเองตั้งแต่อายุ สามสิบสาม ปี และแน่นอนเขาเป็นประธาน Nextel Communication Mexico ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านโทรคมนาคม รอนด้า เบิร์นได้กล่าวไว้ว่า ตัวฉันเองเกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลาง และทำงานอย่างผู้ยากจนในออสเตรเลีย ไม่มีความทะเยอทะยานสำคัญใดๆเลยตอนเป็นเด็ก และไม่คิดว่าจะทำตามความฝันสำคัญได้ แต่ในปี สองพันสี่ ชีวิตฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อค้นพบความลับอย่างหนึ่ง และหลังจากนั้นเขาก็มีภาพใหญ่เกิดขึ้นในใจ นั่นก็คือเพื่อแบ่งปันความลับที่ค้นพบนั้นให้โลกรู้ในปี สองพันหก ภาพยนตร์และหนังสือเรื่อง The Secret ได้รับการเผยแพร่ และขยายกว้างไกลสู่โลกใบนี้ มีผู้คนได้ดูและอ่านอย่างหลายสิบล้านคนเลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นเหมือนฉันที่เคยเป็น คือไม่เคยคิดถึงการมีภาพฝันสำคัญเลย เพราะไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ รู้ว่าตลอดการเดินทางของชีวิตคุณที่กำลังเกิดขึ้น จะทำให้คุณได้ค้นพบทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อทำตามความฝันให้เป็นจริง ทั้งที่ดูเหมือนว่านั่นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ นี่คือเรื่องราวของคุณเอง นี่คือจุดมุ่งหมายของคุณเอง นี่คือเหตุผลที่คุณมาอยู่บนพื้นโลกใบนี้ ซึ่งก็คือการเดินทางตามเส้นทางของ hero และค้นพบความเป็น hero ในตัวคุณ ด้วยปัญญาอันเลอค่าที่คุณกำลังจะได้รับต่อไปนี้ จากผู้คนมากมายทั่วโลก และแน่นอนมันจะเป็นศักยภาพอันทรงพลังที่ติดตัวคุณอยู่ตลอดไป คุณจะมีความสามารถในการทำตามความฝันให้สำเร็จได้ และพบความสุขที่แท้จริง และยืนยงด้วย ซึ่งเราทุกคนต่างก็ค้นหากันอย่างเอาเป็นเอาตาย และไม่สำคัญเลยว่า ตอนนี้ชีวิตคุณจะอยู่ตรงไหนจุดไหนของชีวิต ไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปในการทำตามความฝัน รอนด้า เบิร์นได้กล่าวไว้ จงทำในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่มีใครเกิดมาชีวิตเพียบพร้อมหรอกครับ หากคุณเกิดมาเช่นนั้นก็คงไม่มีอะไรให้ต้องแสวงหาอีกต่อไป ไม่มีอะไรกระตุ้นให้ชีวิตคุณต้องสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างขึ้นมา และคุณจะไม่มีความฝันใดๆเลย ไม่ว่าจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมใดก็ตาม ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีชีวิตครอบครัวหรือการศึกษาใดๆ คุณก็มาสู่โลกนี้เพื่อทำความฝันให้เป็นจริง และไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในขณะนี้ คุณมีทุกอย่างพร้อมในทุกสิ่งที่คุณต้องการทำ อนาตาเซีย โซอาเร ผู้ก่อตั้งอนาตาเซีย เบเวอร์ลี่ฮิลล์ ฉันเริ่มต้นจากศูนย์ ฉันเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ เราไม่มีเงิน เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่รู้ว่าประเทศตะวันตกเขาทำงานกันยังไง ทั้งระบบการเงินและระบบความคิดไม่รู้ว่าจะเขียนเช็คอย่างไรด้วยซ้ำ เพราะเราไม่เคยมีเช็คในโรมาเนีย ฉันเริ่มการเขียนอ่านตั้งแต่ เอ บี ซี ดี เลย พอล ออฟาเลีย ผู้ก่อตั้งกินโกส มีเด็กไม่มากนักหรอกที่สอบตกชั้นประถมปีที่สอง แต่ผมตก ผมเรียนเขียนอ่านไม่ได้ ผมอ่านหนังสือไม่ออกเลย เลยเดือดร้อนเป็นประจำ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมขาดสมาธิ และในที่สุด ผมก็โดนไล่ออกจากโรงเรียนมัธยมปลายตอนอายุ สิบหก ยิ่งชีวิตเจอเหตุการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน จะคาดหวังความสำเร็จได้ยากขึ้นเท่านั้น และเหตุการณ์เหล่านั้นก็มักจะเป็นตัวผลักดันให้เราทำตามหาฝัน ปีเตอร์ โฟโย ประธาน Nextel Communication Mexico พ่อแม่ผมอพยพมาสหรัฐ เราเริ่มจากศูนย์ จำได้ว่าผมต้องสวมกางเกงขาลอยเหนือข้อเท้า พ่อเป็นนายพลในประเทศ ที่ที่พ่อจากมาพอมาถึงสหรัฐ พ่อต้องมาเป็นคนกวาดปล่องไฟ แลแฮมิลตัน นักเล่นกระดานโต้คลื่นยักษ์ ผมเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดในการเหยียดชาติพันธุ์ ใครๆก็เกลียดผมเพราะวิธีที่ผมเกิดมา ผมมีข้อเสียเปรียบทุกประการตามข้อกำหนดที่จะไปสู่ความสำเร็จ จอห์น พอล เดโชเรีย ผู้ร่วมก่อตั้ง จอห์น พอล มิเชล ซิสเต็ม ผมอายุ ยี่สิบสาม ปี ลูกชายผมอายุ สองขวบครึ่ง ตอนนั้นภรรยาผมทิ้งเราไป ค่าเช่าห้องของเราไม่ได้จ่ายมาสามเดือนแล้ว เขาเลยไล่เราออก เราจึงต้องนอนกันในรถยนต์ และดำรงชีวิตด้วยการออกตระเวนเก็บขวดน้ำอัดลมไปขาย จากสิ่งที่เกิดขึ้นสมัยเป็นหนุ่ม ยากที่จะเชื่อว่า จอห์น พอล เดโชเลีย จะก้าวขึ้นไปสร้างบริษัทผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม จอห์น พอล มิเชล ซิสเต็ม ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลได้ และสร้างชีวิตให้ตัวเองแบบที่ผิดจากชีวิตที่เขาเริ่มต้น จากหน้ามือเป็นหลังมือ และเขาทำได้ด้วยการใช้คุณสมบัติที่แม้แต่คุณเองก็มีอยู่ในตัวอยู่แล้ว จี เอ็ม ราว วิศวกรเครื่องกล ผู้ก่อตั้ง จี เอ็ม อาร์ Group ผมเริ่มต้นจากศูนย์ หมู่บ้านที่ผมอยู่เล็กนิดเดียว มีคนอยู่แค่ ห้าพัน คน ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า เรามีน้ำเย็นๆขวดเดียวที่ต้องแบ่งปันกันกิน และเราต้องรับคิวเข้าส่วนแบ่งน้ำตาลและนมทุกๆเดือน ไม่ว่าคุณจะเกิดที่ใดบนโลกใบนี้ สิงคโปร์ ออสเตรเลีย สหรัฐ หรือที่ใดก็ตาม สภาวะในการเริ่มต้นชีวิตไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่า คุณจะได้ก้าวต่อไปยังชีวิตแบบไหน ไม่มีความแข็งแกร่ง หรือคุณลักษณะใดของมนุษย์สักอย่างเดียว ที่คุณขาดหายไปในการไปถึงความฝัน คุณมีทุกสิ่งในตัวคุณอยู่แล้ว เพื่อจะเป็นหรือมีสิ่งใดก็ได้ตามต้องการ และแม้ดูเหมือนว่าโอกาสจะไม่เป็นใจกับคุณก็ตาม แต่จงเชื่อเถอะว่าคุณมีมันภายในตัวอยู่แล้ว